สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ทำงานวันสุดท้ายแล้วครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวเกียร์ซ้ายเขาก็จะไปเทปูนครับ เทปูนเสร็จก็ <coughs> น่าจะหาที่เก็บรถแล้วครับ กินข้าวเที่ยงบ่ายๆก็น่าจะได้กลับ ปีใหม่นี้ก็ ใครที่เดินทาง <coughs> ใครที่เดินทางกลับจากทำงานหรือว่า จะเดินทางไปหาญาติที่ต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลๆก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ คลิปนี้เสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่า หวัดลงคอครับ สายแตกไปครับเมื่อกี้นี่ เกียร์ทราย นี่เป็นทรายขี้เป็ดนะครับเนี่ย ก็แทบจะเป็นดินเลยแหละนี่ เฮียไปอัดมาให้ครับ <coughs> ในราคาสามร้อยสิบบาท ขับรถขับลาก็ระวังกันด้วยนะครับ ว่าจะเดินทางพาครอบครัวไปเที่ยว จะไกลหรือจะไกลก็ ระมัดระวังกันหน่อยครับ มันมีทุกปีครับ สำหรับอุบัติเหตุเนาะ ก็อยากให้ปลอดภัยกันทุกคนครับ ท่าน เนาะสั่งไม่พอก็พอ เทปูนให้เขาก่อนครับรถปูนมารอแล้ว <coughs> สิบคิว ก็สองรถนะครับสองเที่ยว สองสองสิบล้อ ใส่มาเที่ยวละห้าคิว สำหรับนักดื่มก็ อย่าหนักมากนะครับ ข่าวกำลังดังๆอยู่เลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ผมไม่ได้ดื่มผมก็ยังไม่สบายเลย รถปูนมาสองคันแล้วครับ ตามกันมาติดๆ คนขี้ดื้อมาเล่นอะไรครับ ดื้อกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย ในบริษัทนะ ถ่ายว่าจะขอ <coughs> พี่ยาล้างรถดูครับวันนี้ก็ล้างรถจอด ไม่ได้เอากลับไปล้างที่บ้านก็ จะล้างเอารถฉีดน้ำนะครับล้างแล้วก็ จอดไว้ที่นี่ปีใหม่ เสร็จนู่นแหละเปิดทำงานวันที่สองครับค่อยเจอกัน คลิปนี้ก็ขออนุญาต ถ่ายในรถไม่รู้พูดอะไร คนเป็นหวัดเนาะหูมันก็จะอื้อๆหน่อยครับ <coughs> รถบดนี่ก็จี้ตูดอยู่เลย จานหน่อยสายเมานะครับ เอ้ยเอาน้ำมาฉีดกระจกกันเนาะ <coughs> พูดไปหรือยังเออคลิปนี้ขออนุญาตถ่าย มุมมองนี้นะครับ ส่งท้ายปี <coughs> ทีแรกว่าจะรถกลับไปรื้อป่านะครับ ว่าเฮียว่าหลังจาก ปีใหม่เสร็จก็มาทำอีกแค่สองสามวันก็เสร็จแล้วแกว่า ไม่ต้องย้ายกลับหรอก ทำเสร็จค่อยไปทีเดียวแกว่า เอาน้ำใส่อีกในตีลานั่น
โอ้ยหาผาใช่ไหม
เขาเปิดบ่ลงนั่นเขาใส่อีกในตีละน้ำมัน
โอ้
<laughs>
ย
แนวปัดน้ำฝนก็ปัดบ่ได้เด้
อิหยังสูอิหยังล็อกอิหยัง
ล็อกรถดิ
บ่ได้แล้วป่ะ
คลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่มีเสียงจะพูดแล้ว ไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หลังปีใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ